สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ ใน YouTube ใน LINE แล้วก็ใน Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ พี่อ้อยก็ไปโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้นะคะ เป็นวันที่ 3 ของเดือนสิงหาคม 2566 หมอนัดค่ะ ก็เลยไปตามนัด นะคะ หมอนัดวันที่ 27 เดือนที่แล้ว แต่หมอก็เลื่อนนัด เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว แล้วหมอก็มานัดอีกวันที่ 31 พี่อ้อยก็ไปที่โรงพยาบาล เขาปิดเราก็ไม่รู้นะ ซึ่งเขาบอกว่าโทรศัพท์มาหาแล้ว พี่อ้อยไม่ได้รับ ก็อาจจะจริงนะ แต่พี่อ้อยก็ไปค่ะวันที่ 31 ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็นั่งคอยตั้งแต่ 6 โมงยันจนถึง 7 โมงครึ่ง ไม่มีใครมาเลย ก็เลยนั่ง เอ๊ะ วันนี้เขาหยุดใช่ เขาเลื่อนนัดเราเหรอ เขาเลื่อนอีกแล้วเหรอ ครั้งที่2แล้ว ตอนนี้ก็ไปถามพนักงานค่ะ ที่เขาทำความสะอาดอ่ะ เขาบอกคุณป้ามาทำไมล่ะวันนี้ ใครๆเขาก็หยุด อ้าว ก็เขาบอกเขานัดวันที่ 31น่ะ ป้าก็ ถ้าไม่มาเดี๋ยวคุณหมอก็ตอบว่า ทำไมไม่มาล่ะ นัดแล้วทำไมไม่มา ป้าอ้อยก็เลยมาวันนี้ ก็เลยไม่ได้ตรวจค่ะ ก็เลยกลับบ้าน เขาบอกให้มาวันที่3 ก็คือวันนี้นะคะ มาวันที่3ก็เลยไปค่ะ วันพฤหัส ไปที่โรงพยาบาลก็ไปเจาะเลือดนะคะ เอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็วัดคลื่นหัวใจทั้ง3อย่าง นะคะ ก็ผิดปกติหมดนะคะ คือทุกอย่างผิดปกติหมด เอ็กซเรย์นะคะ ก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ภายในร่างกาย เรื่องหัวใจนะคะ ไม่ค่อยดี แล้วก็ มา เจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดก็ดูว่าเบาหวานขึ้นมาก ไม่ลดเลย โอ้โห คุณหมอบอกทำไมให้ยาไปทานแล้วไม่ลด เราก็บอกว่าทานค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทานตามกำหนดของหมอหรอกนะ เพราะว่าฉันทานแล้วมันอาเจียน นะ ทานยามากวันหนึ่งเกือบ14 เม็ดน่ะ มันอาเจียนค่ะ มันรับไม่ได้ อาเจียน แล้วเราก็ลดตัวยา อย่างสมมุติเบาหวานก็ให้ทาน2เม็ด เราก็ทาน1เม็ดซะ หลังอาหาร มีก่อนอาหารตอนเช้านะ ยาเบาหวานเราก็ทานตอนเช้า พอหลังอาหารเราก็ทานอีก1เม็ด แล้วก็ยาความดันนะคะ ยาความดัน อันนี้ ทานตอนเช้าก็ได้ เราก็เลยทาน1เม็ด ก็อยู่ค่ะ แต่กลางวันน่ะ ขอโทษค่ะ มีอะไรผ่านมาพี่อ้อยก็แอมหมดนะ อย่างของหวานน่ะ อินทผลัมกรอบๆอ่ะนะ เขาเอามาขาย เราก็ซื้อ แอปไป 3-4 เม็ด เราก็ไม่รู้หรอก มันสะสมความหวานนะคะ มาตรงนี้ ผ่านไปในเมือง เห็นทุเรียน ภูมันใหญ่เหลือเกิน แพ็คหนึ่ง200-300 บาท ก็ซื้อมาสัก2 พูใหญ่ๆ ก็มาแอมทีละพู มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อย่าไปเถียงหมอ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าไม่ให้ทานหวาน แต่พี่ก็อยากจะทาน เพราะว่ามันใจสั่นค่ะ มือสั่นใจสั่นค่ะ ถ้าหากไม่ได้ทานของหวานนะคะ มันใจมันสั่น หมอบอกว่าถ้าใจสั่นมือสั่นไม่ต้องทานยานะคะ ให้เรียก191เลย แล้วก็ให้พามาที่โรงพยาบาล พูดบอกแบบนี้คือห้ามของหวานโดยเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่อ้อยสะสมความหวานเอาไว้เยอะมากเลยค่ะ ในตู้เย็น ตอนนี้ต้องโละแล้วนะ อย่างอินทผลัม สดๆนะ พี่ก็ต้องโละแล้วค่ะ อย่างอะไรที่หวานๆนะ ทองหยิบฝอยทองที่ซื้อมาโละทิ้งเลยค่ะ ตัดสินใจทิ้งเลย คือ น้ำตาลมัน 95 ค่ะนะคะ คุณหมอบอกว่ายาเอาไม่อยู่ค่ะ จะต้องฉีดอินซูลินรอบสะดือแล้วต้องฉีดเอง มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเบาหวานจะขึ้นตานะ วันนี้วันที่ 15 สิงหานัดตรวจตานะคะ เพราะว่าในตาของเรามันจะมีน้ำตาออกนะ มันจะมีน้ำตาออกเวลาเราทานของหวานหลังจากทาน จะมีน้ำตาหยดติ้งๆเลย นี่ถึงคราวอวสานแล้วเหรอนะคะ ชีวิตของพี่ถึงคราวอวสานแล้วเหรอ หมอบอกว่า ห้ามของหวานโดยเด็ดขาด ไอ้เราก็เล่าให้ฟัง คุณหมอถามว่า ทานอะไรที่เป็นนิจสิน เราก็บอกว่าไปตลาดนะคะ ไอเนี่ยค่ะ บัวลอย นะ ถุงละ10 บาท แหมอร่อยเหลือเกิน แต่ไม่บ่อยนะคุณหมอ อาทิตย์ละครั้งค่ะ บางที10 วันครั้ง ก็รู้เหมือนกันว่าอย่าทานหวาน นั่นแหละ ช้อนเดียวเท่านั้นที่ทานน่ะ คือลบยาออกไปหมดเลย ที่คุณทานยามาเนี่ยมันลบไปหมด เพราะหวาน1แป้ง2น้ำตาล มีไขมันอีก หยุดได้แล้วคุณป้า หยุดเลยนะครับ ค่ะ ฟังหมอค่ะ ต่อไปนี้นะ หมอจะห้ามเรื่องของหวานทั้งสิ้นนะ จะเป็นผลไม้หวานก็ไม่ให้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลขึ้น 95 มันขึ้นตาแล้วค่ะนะ ก็รู้ตัวค่ะ เบาหวานขึ้นตารู้ตัวค่ะ รู้ค่ะ เพราะว่าน้ำตามันไหล เนี่ยค่ะ ชีวิตมันเป็นแบบนี้นะ แล้วจะให้ทำยังไงเนาะ ครั้นไม่ทานของหวานนะคะ มือสั่นใจสั่น อารมณ์นะคะ มันเหงื่อตกอะ เหงื่อตก อยากจะอะไรหวานๆ ไปชงน้ำแดงนิดนึง ดื่มเข้าไปอึกสองอึกแค่นั้นนะ คือให้ปรับระดับน้ำตาลก็อยู่ได้ นี่ค่ะ เบาหวานใครบอกว่ามันไม่ร้ายแรงอย่านะคะเบาหวานร้ายแรงมาก ใครไม่รู้นะคะอย่าท้าทายขอร้องถ้าบอกว่าทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลอย่าใส่เลยค่ะนะเข้ามาแบบไหนก็ทานแบบนั้นเถอะเมื่อก่อนเนี่ยนะเทลงไปเยอะมากนะ เพื่อนก็แซวบอกว่าระวังเบาหวานนะไอเราก็แซวตอบบอกไม่กลัวหรอกหวานแหละดี ตอนนี้เป็นไง <laughs> ตอบสนองมาเลยค่ะความต้องการหวานหวานออกมาเลยหวานความดันไขมันนะโรคไตระยะ2มาเลยค่ะ พี่อ้อยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แย่แล้วนะคะตอนนี้อมโลกนะคะ ลองมานั่งนึกนะเห็นลีน่าจัง กินไปพูดไปแหมก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง70 บาทโอ้70 บาทแพงโอ้ทำ แบบเหมือนกับว่าจะเอาชนะเทพริกเข้าไป1ถ้วย2ถ้วยน้ำส้ม2ถ้วย3ถ้วยน้ำตาลใส่เข้าไป แต่รู้ว่าเขารีวิวเขาไม่กินแต่แค่คำเดียวแค่นั้นน่ะลีน่าจังเธอเนี่ยจะแสบท้องแสบไส้โอ้โห เขา <laughs> เรียกว่า ขี้แสบดากนะ เห็นแล้วเสียวแทนแบบนั้นก็ไม่ไหวค่ะ อย่าทำอย่างนั้นเลยค่ะมันเจ๊งค่ะเจ้าของร้านคงไม่ปลื้มหรอก หากคุณกินได้ก็ไม่แปลกเขาไม่ว่าแต่ถ้าคุณเทแล้วก็เอาไปเททิ้งเนี่ยนะ มันไม่สมควรนะคะ การทำรีวิวแบบนี้มันเปลืองซะเปล่าๆนะทำให้คนที่เขามองเห็นแล้วก็มันอิจฉาละอาใจนะอันนี้พูดถึงนะว่าไม่ควรทำอย่างนั้นหรอกพี่อ้อยไม่อะค่ะนะ คือตอนที่เป็นเบาหวานพี่อ้อยก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยค่ะนะคะตอนที่ทานก๋วยเตี๋ยวหรือผัดไทยอะไรก็ไม่ใส่นะคะคือจะทานแบบไม่อร่อยก็ไม่อร่อยไปแต่มันก็ยังขึ้น เพราะว่าเราสะสมไว้มานานมันซึมเข้าไปในเส้นเลือดมันซึมเข้าไปในร่างกายนะคะ หนึ่ง ตอนนี้กระดูกนะคะกระดูกบางนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยผิดรูปผิดร่างนะคะใครอะไรจะมาคิดมาเป็นแฟนพี่อ้อยนะคิดให้ดีๆนะ <laughs> ชมได้ค่ะชื่นชมได้แต่คิดอย่าเป็นแฟนเลยนะอย่ามาฝากฝีฝากไข้กับพี่เลยพี่ยังเอาตัวไม่รอด ตัวพี่ยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วอะไรกันเนี่ยฮะอีกคนนึงบอกผมจะมาอยู่ด้วยนะครับผมจะดูแลมันจะอยู่ได้สักกี่วันฮะ ถ้าฉันมีเงินเธอก็อยู่ได้แต่ฉันไม่มีเงินเธอก็ไป <laughs> อันนี้จัง ชีวิตนะ นี่ก็71 ปีแล้วนะคะเนี่ยปีนี้นะคะเนี่ยค่ะรูปร่างหน้าตาเพรียวๆเลยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แก่แล้วค่ะเนี่ยค่ะรอยล่องตีนหมากโอ้ตีนกาเยอะค่ะ แหมกว่าจะสร้างตีนกาได้หลายหลายตีนเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆริ้วรอยมันจะมาเองอย่านะใครที่อยากได้ต้องใช้เวลาให้แก่ๆอย่างพี่นะจะบอกให้ <laughs> ถ้าไม่แก่ไม่มีริ้วรอยนะ สั่งสมเอาไว้นะอยู่ให้แก่เหมือนพี่นะอย่าเพิ่งตายซะก่อนล่ะ บางคนเขาด่าพี่มาเลยมาอีแก่นะโอ้โห ไอ้พวกเนี่ยสแกมเมอร์นะที่มันชวนไปลงทุนน่ะ ลงทุนทำนู่นทำนี่ง่ายนิดเดียวเข้าไปในแพลตฟอร์มแบบนี้แบบนี้มันสอนทุกอย่าง พี่อ้อยดูแล้วก็บอกกูนะไม่อยากได้ของมึงหรอกนะ บอกตรงๆเลย ให้มึงไปรวยอ่ะดีใจดีใจด้วย นะมาชวนเล่นนู่นเล่นนี่ไม่ต้องเสียเงินแต่เข้าไปในนี้แบบนี้อย่างนี้ให้กดตรงนั้นตรงนี้ปัดโธ ไม่ต้องเชื่อค่ะไอ้ที่กดนี่แหละค่ะที่กดไปเนี่ยค่ะถูก เอาเงินออกไปในธนาคารปึ้งเลยค่ะแม้แอดมาเป็น มาคุยกับผมทางไลน์นะไอเราก็เห็นว่าเขาจะดูดวง เราก็เลยเชื่อฝีมือดูดวงเขาก็เอาไลน์มาให้เรากดไปที่ไลน์นี้นะครับพอกดปึ้ง เงินเราออกไปเลยจากธนาคารเฮ้ยออกไป 2,140 บาท ตกใจนะเพราะว่ามันมีเงิน 5,000 กว่าบาทก็ตกใจอ่ะว่าอุ้ยทำไมเงินเราออกไปเขาบอกแหมล้อเล่นนะคุณป้านะเอาอย่างนี้แล้วกันอยากได้เงินคืนใช่ไหมไปกดที่ตรงนี้ ID ไลน์ที่เขาเขียนว่าคืนเงิน นี่ตั้งสติเลย ขนาดเราไม่รู้จักกันคุณยังกดไปได้แล้วถ้าฉันกดตรงนี้เงินไม่หมดไปเหรอ ตั้งสติเลยตั้งสติอันนี้เกิดเดือน เรื่องนี้มันเกิดเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ <coughs> ลูกเพิ่งโอนเงินให้ไปใช้หนี้เขานะ 70,000 กว่าบาทนะพี่อ้อยพอ โอนมาปุ๊บพี่อ้อยก็เอาเงินไปใช้หนี้เขาเลยค่ะนะเทแบงค์ไปเลยนะคะแล้วก็เอาโฉนดออกมา ดีนะลูกใส่ไปในวันที่9มีนาเหตุมันเกิดวันที่19มีนานะเงินเนี่ยมันออกไปใช้ธนาคารแล้วแต่ถ้าพี่นั่งแชร์เชือนบิดเบือนเลื่อยเปื่อยนะเงิน 70,000 กว่าบาทก็หมดไป มันก็เหลือเงินอยู่ในแบงก์ประมาณ 5-6 พันบาทนั่นแหละนะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันกดไปเลยมันไม่รู้รหัสเราได้ยังไงไม่รู้มันรู้ได้ยังไงแล้วมันก็ขู่ด้วยนะมันบอกว่าทุกธนาคารที่พี่มีอะนะผมรู้หมดแล้วโอ้โหตั้งสติเลย ขี่รถไปในเมือง หนึ่งไปบล็อกไปกดเลยแบบว่าปิดบัญชีของธนาคารกสิกรไทยก่อนไปธนาคารกรุงเทพนะแล้วก็ไปกรุงไทย แล้วก็ไปเปิดอีกธนาคารหนึ่งซึ่งพี่ไม่บอกแค่ธนาคารเดียวปิดทุกธนาคารเลยที่มันบอกว่ามันรู้ เชื่อไม่ได้นะคะจะบอกให้คนที่ชวนเล่นแชร์เล่นหุ้นนะกดเข้าไปนะสะสมทองอย่าเชื่อตอนนี้มันไม่เสียหายหรอกค่ะแต่สักวันมันเสียหายแล้วตำรวจปวดหัว คนนั้นก็มาแจ้งความคนนี้ก็มาแจ้งความ ตำรวจบอกว่าเวลาพวกคุณได้ไม่เห็นมาบอกผมเลยนะแหมได้เอาได้เอาได้กำไรโอ้ยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยนะ แจกทุกๆอาทิตย์นะอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เห็นผม ได้รู้เรื่องเลยแต่พอเสียหายเนี่ยแห่กันมาเป็นร้อยๆคน ก็สมควรแล้วตำรวจก็ต้องพูดงั้นน่ะ เวลาได้เห็นเงียบไป อะไม่เห็นมาแบ่งตำรวจเนี่ย เวลาเสียหายแล้วแหมโวยวาย อย่าเชื่อคนเท่านั้นนะฮะอย่าเชื่อนะคะเราอย่าไปเชื่อคนแล้วเราจะไม่เสียหายให้จำไว้เลยนะนี่คือบทเรียนราคาแพงพี่จะไม่เชื่อใครหนุ่มๆโอ้ยรูปหล่อมานะโอ้โหพี่ครับพี่นะไม่ต้องลงทุน ในเงินหรอกนะ ไปกดไปที่ตรงนี้ตรงนี้ผมชวนไปนะคะได้ค่าตอบแทน1อาทิตย์ก็เท่านั้นเท่านี้โอ้ยมันชวนสารพัด มันมองเห็นพี่แต่งตัวสวยไม่ต้องว่าพี่รวยปะโต เมื่อก่อนเคยรวยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะนะมีแต่บ้านมีแต่ที่ดินเท่านั้นนะคะเหลือแต่ตัวหล่อนจ่อนไม่มีอะไรเลยอ่ะ นั่นแหละค่ะเชื่อเถอะไอ้พวกสแกมเมอร์ทั้งหลายแหละอย่ามาวาดหวังว่าฉันจะรวยนะคะถึงฉันรวยฉันก็ไม่เสียตีหรอกอยาก นี่เตือนเพื่อนๆนะคะถ้าหากได้ฟังคลิปนี้ค่ะ กดชอบกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยใน YouTube นะคะแล้วก็เอาไปเป็นอุทาหรณ์หากเห็นว่าพี่พูดดีแล้วอ่ะนะส่งต่อแชร์ต่อแชร์ต่อค่ะนะคะอย่าไปเชื่อใครทั้งสิ้นโดยนำเงินไปลงทุนทั้งสิ้นมันจะเสียหายนะคะตอนนี้ใครมีเงินให้เก็บเงียบเลยนะใส่ทองใส่ยองเส้นใหญ่ให้ใครเห็นก็ไม่ได้เดี๋ยวมันมายืม นะเพื่อนฝูงให้จำไว้นี่ค่ะ เนี่ยตรงนี้ค่ะพี่ก็นั่งอยู่ที่เนี่ยใต้ล่างโซฟาขนานโซฟาเนี่ยไม่ชอบนั่งโซฟานะ ชอบนั่งกับพื้น นะเอาแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ กดชอบกดแชร์ให้ด้วยนะคะให้ด้วยให้ด้วยนะคะรัวๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ